เซอร์ไพรส์ <laughs> ทำหน้ายังไงอะเซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์แตนแตนแตนอ่ะดูซิอันนี้อะไรเอ่ย
ช็อกโกแลต
เอาไหนดี เอาไหนดีครับ
เนี่ย
โอ้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ลูก อันนี้ไม่ได้นี่ของเจ๊กวินเอาเอาเอาช็อกโกแลตอื่น
นี่เหรอ
อืม ได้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 
นี่เหรอ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ flower อะไหนลองคิดดูโอ้โห เป็นไง เป็นไงลูก
ได้เลย
อร่อยไหม
อะไร
ขอบคุณใครครับ
ความ
ขอบคุณใครก่อน วางลงแล้วขอบคุณให้เรียบร้อย
ครับ
ขอบก้มหัวลงเลยลูก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เออได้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 
นี่ของน้าเวน
อุ้ย เกือบจะไม่ได้กิน
นี่ของพ่อ
ใช่ อ่ะไป
นี่ของแม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ของแม่จ๋าว
ของใครอีก
ของ
สมายเป็นของแม่สาวเหรอ
นี่
โอเค อ่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
กับ